ได้นะข่อยบ่ได้ปีนหยังนะ อยากปีน ขนาดคน ทำก็ยังดูไม่เป็นเลย ได้เรียกคนอื่นมาดูให้ โอ้ ก็คือ ก็เลยบอกให้เขาเขียนยอดให้ว่าเหลืออะไรที่ต้องจ่าย
นี่สิ เดี๋ยว2,400
ใช่ บินเดือน 8ยังไม่ออก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องตกใจรปภมีอยู่
ไม่หนูเห็นต่อหน้าต่อตา
ได้อะไม่ต้อง
โอ้ โอ้ทำไม
ไม่เป็นไร
ว่าก่อน
เรียกรถโทรเรียกรถ16 1669โทรหรือยัง
เอาโทรศัพท์เครื่องเล็กเครื่องเล็ก เครื่องเล็ก เครื่องเล็กพ่อเครื่องเล็กหนูมันโทรได้ ว้าวพ่อก่อนหนูสั่น โอ้ย
ไม่นะ
อะไร
ไปเลยไปเลยไม่ต้อง
ไม่อยู่เนาะ
มันมีรปภอยู่
หนูไม่อยากเห็นพ่อกรพาหนูกลับ
มันอันตรายช่วงนี้